เลย
ปลานี่มันเป็นอันตรายบ่
ไม่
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 ค่ะ
อันตรายเลยเลย
อันตราย ง่าย
บอสมมติว่าเราทำอะไรผิดพลาดมันระเบิดบ่
ไม่มีการระเบิด
โอ้
บอยมันระเบิด
ยมันจะบอกระเบิดได้ไงโอ้
ระเบิดมันแก๊สมันเบาๆครับมัน
ไม่มี
เนี่ย
ไม่ใช่แก๊ส แก๊สเบาๆ
ไอ้ตรงไหนที่จะใส่ นี่ก๊อกนี่เหรอก๊อกไหนตรงนี้ที่อันนี้ใส่นะ
อันนี้อันนี้น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้เติมน้ำตรงนี้
ตรงหมด
เช็คแก๊สตรงข้างล่างเลยค่ะ
อันนี้เอาไว้เดนน้ำทิ้งเฉยๆ
เออ
จริงๆเราเติมน้ำใส่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ปิด
เติมเต็มไหมไม่เต็มขนาดนี้เนาะ
มันจะมันจะเห็นล้นเองครับจะเห็นเราเราลดให้มันได้ขนาดนี้
อ๋อ
ปิดไว้ตรงนี้
เพราะมันเหมือนกับต้มเหล้าขาวนะ
น้ำส้มควันไม้ฉีดให้เป็ดไก่ได้ ดับกลิ่นดับอะไรได้สบายครับนี่
ไหนมันส้มว่า
ดินดิน
เห็บปลา
สุดยอดนะ
นี่มาดูดิ นี่
นี่ทำให้พิเศษเลยตัวนี้คือท่อสี่นิ้วเนี่ย
อืม
สี่นิ้วมันจะแรงกว่าปกติผมใส่สามนิ้วมันก็ยังแรงเลย
อืมก็ เรียงไม้เข้าไปดิ
ใส่เรียงไม้เข้าไปแล้วก็จุด
ไม่ก็ใส่ได้ไม่เยอะเนี่ยเนาะเพราะว่ามันมีตัวสองตัวนี้เนาะ
เรียงให้ดีๆ
ว่าเป็นอย่างครับมันเห็นไหนมันสุกเร็ว มันสุกเร็วเราก็ได้ทานเร็วเราย่นเวลาการทำงานไง
อืม
พอได้เสร็จเรียบร้อย
อืม เราวันหนึ่งเราเผาได้สองครั้งอ่ะ
อ๋อ
สองครั้งเลย
อันนี้
ถ้าเป็นไม้แห้งนะไม้แห้งที่เผาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเสร็จเลย หนึ่งชั่วโมงแค่นั้น
อ๋อ
ไข่ที่
เอง
อันอันนี้มัน
ไข่ผมเยอะ
อันนี้มันเป็นไม้สดเนาะไม้ยาง
ไผ่ดีมากเลย
อันนี้เอาไม้ใส่นี่อันนี้จุดตรงนี้นี่
เนาะป่าเนาะมันสดอ่ะ
จุดจุดด้านนี้ก็ได้พี่จุดด้านนี้
ค่ะ
<coughs> จุดด้านนี้ด้านนั้นก็เปิดรับลมจุดด้านไหนก็ได้สองข้างแต่ว่าเปิดสองข้างเลย
อ๋อ อ๋อ เออ
เอาไม้ใส่ด้านไหนก็ได้
จุดแล้วก็ จุดแล้วก็เปิด
เปิดเปิดไว้แบบนี้แหละ เปิดไว้สองข้างแบบนี้แหละ
เปิดดูหน่อยพี่
เนี่ย
เปิด
เนี่ย
เดี๋ยวถ้าเป็นมันดีเดี๋ยวอีแนะนำลูกค้าอีกแม่ก็อยากว่าอยากได้เหมือนกันจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผมรับประกันเร็วๆแต่ไม่สดมันก็สิใส่เวลาจังหน่อย
ซ่าเนี่ย โอ้แต่ว่ามันมันเป็นไม้สดแล้วนะป่ามันยาง
ถ้าเป็นไม่แห้งเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยเลยหนึ่งชั่วโมง
อันนี้เราจุดตรงนี้เนาะ
ครับอยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วเปิด
ไอ้แล้วมันจะ มันจะบ่มตรงนี้เอง
ใช่แล้วปิดฝาไว้แล้วก็เอาดินใส่ด้านบน
อ่า
ดินเห็นไหมตัวนั้น
เอาดินเหนียวไหม
ฝาใช่ดินเหนียวก็ได้ดินเหนียวใส่ตรง
ดินธรรมดาผสมน้ำ ทรายก็ดีค่ะ
ตรงรูที่มันออกเนี่ย
อ่า
แล้วก็เอาดินทรายกลบอีกรอบหนึ่งให้มันเป็น
ให้มันให้มันให้มัน
ให้มันนูนครับเต็มเลย
ให้มันเต็มหมายว่ามันจะ
เป็นฉนวน
เป็น เป็นเป็นฉนวนกัน
จะเป็นฉนวนกันเพราะว่าความร้อนจะลอยตัวนะความร้อนจะลอยตัวข้างบนเราจะให้ความร้อนมันอยู่ในตัวถังตลอดไม่ให้มันระเหยไป
มันกัน อ่า อ่า เพราะ
มันก็จะ
ถ้าพอเราใส่ไฟไปเรื่อยๆใส่ ใส่เยอะไหม
ต้อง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 เยอะพอสมควรเพราะว่าต้องต้องการพลังไฟเยอะพอสมควร
ใส่คูณ เดี๋ยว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 ต้องให้เต็มนี่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่
ป่าหนูจำไม่ได้จักอย่าง
ให้เต็มนี่อย่างเดียวอ่ะ
เต็มนี้อย่างเดียวเพราะว่ามันมีอากาศ
เต็มแล้วก็จุดไฟ
ใส่
อยู่แล้วมี
เผา
เข้าไปเลยค่ะถ้ามีไม้ท่อนใหญ่ๆเท่าโน้นอ่ะ
อากาศสองข้างอยู่แล้ว อืม
ได้ดีมากเลยความร้อนมันจะสูงเร็วค่ะ
ไม้ป๋าแกมีไม้เยอะอยู่แล้วเนาะ
โอ้เยอะ
ไม่
ใช่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย
มา มาจะจะเผาอยู่มาสักสิบตัน
โอ้ เตาเดียวไม่พอ
ไม่เดี๋ยวค่อยว่าทดลองกันที
ทดลองก่อน
ทดลองดูก่อน
ว่าจะมาเผาให้วันนี้เพราะว่าป๋าเตรียมไว้เสียเวลาจะมา
เดี๋ยวว่าโอ้ยอยากจะไลฟ์สดมาก
มัน
มาเผา
เลยนะเนี่ย
ไม่ได้คนเขารอนานเขาเลยไปกินข้าวกิน
ให้เลยวันนี้
อืมมัวแต่หลงทางอยู่
อะไรกัน
พอดี
เนาะ
อันนี้เราก็ไปเอาดินเหนียวเอาทรายมาแล้ว
ถ้าได้เผาเผาให้ก็ได้พักรถด้วยมันมันร้อนเนาะ
เออ
ในสวนนู้นแล้วของป่าสวนใหญ่
บ่อืม
ไม้สดใช่ไหมคะ
จ้ะไม่สด
เดี๋ยวแกคงเข้าใจอยู่เพราะว่าป๋าดูตลอดดูผมตลอดทำ
โอ้โหดู
นี่
อ๋อในนี่มีอยู่ในโทรศัพท์มี
รีวิวมี
อ๋อ
วิธีทำอยู่เยอะแยะ
ตลอดอะไรใส่ยัง
รีวิวอ๋อติดตาม
ไม่คือ
ไง
มานานแล้วใช่ไหมคะ
วิธีวิธีมันไม่ได้ยากอะไรยุ่งยากจุดไฟปุ๊บเนี่ยพอมัน พอมันเออมันจะเป็นถ่านมันจะมีไฟขึ้นปูดขึ้นเลย
อื
มันจะดับลง
ม
ไฟขึ้นแล้วให้เรามาสังเกตตรงนี้มันจะมีมีควันมันจะ
เอง
อ่ามันจะมีน้ำ
แรง อ่าอันนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันจะ
มันจะหยดลงมัน
มันจะมีควันผสมมา ถ้ามันติดปุ๊บมันควันจะแรงผิดปกติ เอาไฟมาจุดเลยไฟจุดมันจะปุ๊บเลย
อ๋อ
มันเหมือนแก๊สเรานั่นแหละ
ถ้าเผื่อว่ามันมันสุกแล้วเราเราดูตรงไหนว่าถ่านมันเป็น
นี่ไง ถ้ามันมีแก๊สให้ปิดเลย
อ๋อดูดูตรงนั้น
ปิดปุ๊บเนี่ย ให้แก๊สมันหมุนเวียนเข้าไปเผาไหม้ข้างใน แล้วก็ปล่อยมันเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ปล่อยมันเลย ปล่อยให้มันทำงานเลยโดยไม่ต้องเติมฟืนละ มันจะทำงานของมันเองเลย
อืม
เพราะไฟตรงนี้มันติดเมื่อไหร่เมื่อนั้น
แม่ ใช่มันจะแก๊ส
พอไอพอมันจุดแล้วมันอันนี้แดงเมื่อไหร่นะ
ได้
ขึ้นปั๊บไอ้นี้มีน้ำ มีควันน้ำหยดออกมันก็ปิดซะ
อืม อ่า อ่า
อ่าหรือไม่ปิดเราก็จะเอาอะไรขวดมาลอง
ใช่ต้องลองเอาช่วงช่วงเวลาที่เราจะเก็บในช่วงคนไม้เราเก็บ
เอา อ่า อ่า อ่า
อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นแก๊สให้ปิดเลย
เอา
ถ้าเป็นเป็นติดแก๊สให้ปิดเลยไม่เอาละ
อืม อืม
เพราะว่าเราเผาหลายวันอยู่แล้วใช่ไหมเราเผา
อืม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 
หลายครั้งอยู่แล้วเราก็เก็บสะสมไว้เอา
อืม
อืม
เราจำเป็น
พอ มันเป็นแก๊สเราก็ต้องปิดเนาะ
ใช่ครับปล่อยให้มันทำงานเองเลย มันจะใช้แก๊สในตัวมันแหละเผาตัวเอง
เออตาม
มันจะแก๊สไม้มันจะเป็นถ่านมันจะมันจะคายแก๊ส
อืม
แก๊สมันก็จะมุดลงไปในท่อเล็กเนี่ย มุดลงไปเจอไฟ ไฟก็จะติดก็ดึงขึ้นไปหมุนเวียนไปอย่างนี้หมุนเวียนเผาตัวเองอย่างนี้ เผาตัวเองจนจบนะ เราไม่ต้องมาปิดอะไรนะ
มัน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 จะอบไม้ที่เราใส่
อืม
ใช่
เข้าไปเนี่ยอบไปหมด
ไฟข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวนะ ไม่ได้เกี่ยวกับมาเผานะ
อ่า
มันจะมันจะทำให้ท่อตัวนี้ดูดดูดดูดไฟขึ้นมาแค่นั้นเองไฟมามาอบมาอบไม้ด้านนี้ข้างในไม่ได้โดนไฟนะ
อื ม แต่ว่ามันที่ใส่ไปได้เยอะขนาดไหนหรอกเนาะใช่บอกไม่
ก็ผมทำให้ให้
อยู่ที่เราเรียง
คือผมทำมาให้ป๋าพิเศษเลยคือให้ให้ให้เผาง่ายที่สุดไง ให้เผาง่ายที่สุดคือจะเผาไม้ดิบไม้อะไรก็มันจะได้เพราะว่ามันมัน
อืม อืมอืมอืม
มันแล้วถ้าการที่เรา
มันใหญ่
โอ้โอ้
สอดไม้เนี่ยเราทำชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กดี
ครับ
ใช่
แค่นี้พี่ป๋าจะได้เยอะจะเรียงง่ายจะเรียงง่าย
อ่า อ่า อืม มันจะเรียงง่าย
อืม
แต่ว่านี้มันจะ
อยู่ที่การเรียง
มันจะเสียข้อเสียก็คือมันมันได้พื้นที่น้อย แต่ว่ามันข้อดีมันคือจะสุก
เออใช่
มัน
เร็ว
ใช่ใช่ใช่
สุกไว
มันสุกเร็ว
วันหนึ่งได้สองเตา
อืม
อ่ามันสุกเร็ววันหนึ่งก็เผาสองครั้งเอา
อืมอืม
สองครั้งสามครั้งก็ได้เพราะว่าใช้เวลาไม่นาน ตัวนี้จะทำให้พิเศษเลย มาส่งให้ด้วยตัวเองแล้วก็ทำให้พิเศษเลยอืมเพราะว่า
พร้อม อืม
แก
ข้องใจก็โทรไปแล้วก็
แกแกแกทักปุ๊บเนี่ยแกสั่งเลย โอ้ลูกค้าคนนี้ แน่นอนว่ะ ไม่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 จดจดเอาจดเอาบอกว่า
ไม่ลังเลไม่คิดอะไรเลย
แสดงว่าสังเกตเรียนรู้มานานแล้ว
เอาก็รีบจด ทีนี้มัน วันนี้ไอ้ขนส่งมันบอก โอ้มันหยุดนะพี่
สิบ สิบเจ็ดถึงจะวิ่ง
ติดเสาร์อาทิตย์ด้วยไง มันคาบเกี่ยวก็เลยติด โอ้ทำไงเรา เราจะเออ
ขับรถมาเที่ยว
ส่งทันเนาะ
เวลาเราจุดติดไม่ต้องปิดนะเราปล่อยเลย
ไม่ต้องปิดอะไรครับ ไม่ต้องปิดอะไรเลยตัวนี้
เออ เออปล่อยตามสะดวกเลย
ปล่อยเลย
พอมีแก๊สเราก็ปิดอันนี้ลง
ค่ะ
ป้ากาฬสินธุ์ที่เราไปส่งขาใช่ไหม
ไม่ต้องปิดเลย
ไอ้
ใช่ไหม
ป๋า
นั่นสารคาม
แถว โอ้เนี่ย
ป๋าไม่ต้องปิดเลย
ครับ
มันติดแล้วมันจะดับมันเองเลยตัวเนี้ย
อืม
อืม
มันจะดับโดยไม่ต้องไปปิดนี่นะครับ
ข้างล่างมันจะดับของมันเองอันนี้มันจะ มันจะขึ้นมันเอง
ถ้ามันจะเผาจนหมดเผาจนหมดแก๊สแล้วมันก็จะดับเลยไม่ต้องมาปิดอันนี้นะไม่ต้องมาปิดเลยเนี่ยทำไว้เฉยๆทำไว้เท่
อืมอืม อืม
ทำเพื่อ
ๆทำเพื่อความหล่อ
ว่าไหมทำเพื่ออะไรล่ะเพื่อ
เพื่อสวยงามกลัวหนูเข้าไป
จุดให้มันติด
ปัง
ฮะ
แต่ว่าไม้ใหญ่ๆนี่เราใส่ไม่ได้หรอกเนาะไม้
ได้
ก็พี่
ใหญ่ๆนี่นะ
ได้ได้
พาที่
เนื้อจะทำแบบไหน
นี่พี่ พี่ช่องว่างตัวนี้พี่ไม้พี่ขนาดไหนอ่ะ
ไม้ใหญ่ๆเอาไว้เลี้ยงไฟค่ะ
ช่องว่างพี่ขนาดไหน เนี่ยเนี่ยดู
โอ้ย
ไม่ไม่พูดถึง
ใหญ่
ท่อนใหญ่มีท่อนเล็กมี
ต้นยาง ต้นใหญ่ๆอ่ะ
ผ่าเอาผ่าเอาผ่า
โอ้ถ้าผ่าเอาได้อยู่
ผ่าเอาผ่าผ่า
หนูว่าถ้าจะเอาใส่ทั้งต้นใหญ่ๆโอ้ทำไมจะใส่ได้
โอ้มันก็ยกไหวเลย
พังนี่พังไป
เราก็ทำถนอมมันเลยผมเสริมตูดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมรอยเชื่อมเสริมไปนะครับ
อันนี้รับประกันไหมนี่หรือไม่รับประกัน
ไว้รับประกันจนลูกบวชเลยเนาะ
เออว่างั้นเรื่อง
<laughs>
ลูกก็เลือกป๋าเกษียณแบบว่า
ลูกป้าบวชแล้วเนาะก็แล้วแต่ละลูกป้าบวชแล้ว
ยังยังยัง
นี่นี่อะไร
เอ๊ะ
ยังคนยังคนน้อยอยู่สิบห้าปี
หุ้มด้วยอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
ว่า
หุ้มด้วยอะไรเนี่ย
ผู้ชายป่ะ
ผู้ชาย
สนวนค่ะ
สนวน
โอ้ฉนวนในฉนวนกันความร้อนในพวกแอร์ทั้งหลายแหล่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ต้องจำเป็นต้องใช้ฉนวนเพราะว่ามันเป็นเตาอบอ่ะมันต้องเก็บอุณหภูมิให้ได้
อืมอืม อืม